สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบอยสวัสดีครับ
ค่ะ
เอายับเอากันยับเอากันได้ห้องก็ได้มากันหลายขนาดเลย
ห้วยวันซองเจ็ดสี
ว่าจั่งซั้นตัวคันมันเลขเพิ่นแตกคักปานนี้เนาะ
สิเว้าสู่ฟังว่ามันผู้ใดบ่ทันได้ตื่น
เออ
เจ้อุว่าสิลอยมาผู้เดียว แม่นเจ้าของมานำก้นเขาวัน
เออ <laughs> เออเออ
คือคักแท้พอ
โอ้ฝันคักหลายแต่มื้อคืนนี่คักกว่านั้นเด้อ
น่ะ
แน่
โอ
อื้ ม
ยแฮงคักกว่าเก่าอีกบัดนี้
อืมคักกว่าเก่า
พ่อหอย
สามโตเลย
สามตัวบัดนี้
สามโตเลย
แม่น
โอ
แม่น
โอ้
้ย
ย
อันนี้เป็นอันเก่า
เออ
อันนี้ DNA เก่า
FC โอ้ยแอดเอ้ยแอดเอ้ยว่าสั้น
เออ
50มาพาว่าสั้นตัวแรกตอนแรกกักเล่ง75ไว้ดีๆว่าสั้นครับ
เออ บ่ซื้อจอยติ <laughs>
บัดจังไหน 50ผันมาพามา ดึกเอาบัก50ตัวได้สุดท้ายที่ปูมาเขียนให้แดงจึงคืงพูดอ่ะ
ไอ
อืม
เสี่ยงสนนี่เนาะ
เชียนสน
แม่นเพิ่น
ย่านแม่นอยู่
อืม
เพิ่นให้โกงหลายมันก็บาดแก่เพิ่นอืม
มันบ่แมนบ่แมนเพิ่น
บังเนาะ
อันหลัง
อืม
มาบังเนาะ
บาง
มันบัง
บังหลอกเนาะ
อืม
ที่จริงเลขให้มาตั้งแต่ตองวดแล้วครับ
แม่น แม่น
75นะครับบานี้มาบัง แต่ว่าเลขฝากจากปูอยู่วัดกะบ่เข้านะครับพ่อหอยเนาะ
บ่เข้าบ่เข้า
โอ้ยเข้าตัว77นั่นดิ
เออ77บ่
7มี2ตัว เสียดายแต่บ่มี5
<laughs> บ่มีค่ะ
ก็บ่เอาหาพ่อหอยไปใส่เนาะ
ครับครับ
อืม <laughs>
เออเนาะเอา75มาร่วมกับทั้งไต77บ่ <laughs>
เออเอาเว้าไปใส่ก็คือหมด
เออ ปู่ฝากเนี่ยว่าซั่น
ครับ
คักหลายว่าซั่นเพิ่นว่า77เด้อว่าซั่น
อ่า
อืม
มื
โอ้ยปู่
อที่มามือก่อนบ่คือพ่อหอยเมื่อวานเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อวานหรือมื้อก่อน
นี่ล่ะบ่ว่านี่มื้อก่อนนี่ล่ะ
เมื่อก่อนนี่
มื้อก่อนเนาะ
มือเลขออกมาปิดท้ายอยู่
เมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานเราก็มาตอนเช้านี่
เออมาปิดท้ายเลข 50พาหั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
50มาพาซะ
เออคันซั่นคนสิได้หลายอยู่เดะ
อ๋อที่ผมบอกว่าให้ระวังคือต่องวดและ โค้งสุดท้ายให้ระวังดีๆ
แม่น แม่นนะสิว่าจังซั่นล่ะ
นะครับ ครับ ให้ระวังดีๆ 2 ตัวนี้
อันตรงกลางนี่บ่เข้าเลยเนาะ
แม่น
ตรงกลางๆนี่
ตรงกลางบ่ปานใดเนาะครับเนาะตรงกลาง
บ่ปานใดแต่ก็มาตัวหนึ่งอยู่
มาเก็ตเนาะ
มาเจ็ด
มาเก็ตคือเก่า
เอาบานนี้พ่อหอย
ให้พ่อหอยว่างซะ <laughs> ส่งสิปวดแขนแล้วนะคะ
เออ
ปวดขานะ บ่ได้ไปล้างแผลอยู่นี่
อ๋อ <laughs>
อ๋อ ตอนนี้คือ ยังบ่ทันได้ไปไสเลยบ่ครับนี่
แม่น ไปวัดแล้วมื้อเช้าเนี่ย
โอ้มื้อเช้าไปวัดมารอบนึงแล้ว
แม่น
บัดนี้ก็จะไปล้างแผลต่อ
สิไปล้างแผลตัวไปขอข้าวหลวงพ่อมากินตัวมื้อเช้าเนี่ย
<laughs>
เออ
โอ้ไปขอเขาหลวงพ่อมากิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่น
เอาพ่อหอยก่อนสิไปล้างแผลเด้อบัดนี้เว้าคักๆลองดูว่าคักกว่างวดบางนึงอีกงวดนี้ว่าซั่น
เออ อืม เออ แม่น พ่อหอยฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นเอารถสามล้อมาให้พ่อหอย
รถสามล้อ
มึงสิเอาบ่สามล้อขี่นี่ว่าซั่นโอ้สามล้อมาให้มึงแล้วว่าซั่น
อา
เออรถสามล้อพ่อหอยก็รถสามล้อมึงจังไดก็พ่อหอยก็เลยตี
อืม
ลองตีเบิ่งจักสิแม่นบ่แม่นให้พี่น้อง FC ตีซอยพ่อหอยก็ตีใส่035รถแล้วงวดนี้
หือ
อืม
โอ้ยตีได้ไว
035
แม่น พี่น้อง FC โทรมาถามมื้อเช้านี่ปล่อยแหน่ปล่อยแหน่ว่าซั่นเลยปล่อย35กำลังอันถวายเขาปู่อยู่
อัน
สามโล
บ่หอยตีจั่งใดคือเป็น035เนาะครับ
เอ้า
สามล้อเลย
สามล้อ
สามล้อดิ
ครับ
ล้อมันก็เป็นศูนย์
ต้องให้เป็นห้า
โอ้
อ๋อ
ล้อเป็นศูนย์
แม่สามมันก็สามเป็นล้อพ่อหอยเป็นหาเนาะ
โอ
อ๋อ
้
บ่ต้องตียากนี่เลยพ่อหอยตีโพดโลด
ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านเนี่ย75พ่อหอยก็ตีเข้าเลยล่ะ
แม่น
นะครับ งวดไอ้
งวด97เด้
บ่งวดอันเด็กน้อยเอามาเคาะหัวอิหยังกับพ่อหอยงวดใด
เออ พ่อหอยก็ตีเขากันพ่อหอยจำบ่ได้กินยาหลายประสาทบ่ดี
บ่ครับ
<chuckles>
เออ
<laughs>
<laughs> บอกตรงๆโลดเออประสาทบ่ดีจำบ่ได้ดอกแล้วสิมาถามพวกเก่านี่
อ๋อ เออ
บอกไปแล้วรูปรถเลยดิ
ครับ
อืม
ความจำเริ่มสิ
มาแล้ว เริ่มจะมาแต่กี้นี่คนถามบ่รู้เรื่อง
ครับ
เดี๋ยวนี้ความจำนี่ฮู้หมดแล้วผู้ใดมาจะได้ฮู้หมดแล้ว
ครับ
อา
มันคอยมาเรื่อยๆคอยมาเรื่อยๆมันสิมาปุ๊บปั๊บโลด บ่แม่น
คือตั้งแต่ ตอนนั้นตั้งแต่ตอนประสบอุบัติเหตุแม่นบ่พ่อหอย
แม่น
ที่ว่า ความจำมันเสื่อมมันหายไป
หายไป
ครับ แล้วสิจำหยังบ่ได้
ไปนอนโรงพยาบาล2 เดือนเนาะ
ครับ
ความจำค่อยมาค่อยมามาแล้วแต่ว่าหั้นบ่เต็มร้อย
ค่อยๆกลับมากลับมากลับมา แต่ว่ายังบ่ทันเต็มร้อยอ๋อ
<laughs> แม่น
โอ๊ยผมเพิ่งรู้เดะนี่ครับว่าพ่อหอยบ่เคยเว้าสู่ฟังจักเทื่อ
แม่นพ่อหอยก็ได้อายเว้าเนาะความจำเจ้าของคันมันสิเสื่อมมันก็บ่เสื่อมมันก็ค่อยมาเรื่อยๆนะ
ครับ เพราะว่าเห็นนึกว่ามันมีแต่ขาที่ว่า
เออ
หนักสุดบัดใดแท้สมองนำ
แม่น สมองนำเขาเอาเศษซุ่มกระจกรถน่ะออกก็เลย อันนี้อยู่รูปไปจังซี่เป็นกากเป็นหยังอยู่เขาออกบ่ทันได้หมด
อ๋อ
ป๊าดหนักเติบตัวนี้
ไม่ก็แม่นว่านอนโรงพยาบาลไปเที่ยแล้ว2 เดือนโลด
อือ
สาหัสอยู่เดี๋ยวชุดนี้
เอ้าจั่งใดก็ให้เซาไวๆพ่อหอย
แม่น
เนาะครับมา
แม่นแม่น
ได้ให้โชคให้ลาภ FC ความจำก็ให้ขึ้นมาเต็มร้อยไวๆ
แม่น
<laughs> ขนาดบ่ทันได้เต็มร้อยนี่
เออ
ยังโป๊ะขนาดนี้ติ
ยังบ่ขนาดนี้เอ้า
ความจำบ่ทันได้เต็มร้อย
ครับ
สงสัยปู่เพิ่นอีโตนพ่อหอย
ครับ
มันลำบากหลาย
สิถูกกันแล้วล่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ปู่อยู่นี่
ถูกแล้ว
ปู่ย่าอยู่นี่สิอยู่นี่ถูกกันแล้ว
หมดเทียนนี่2ชุดแล้วเด้
เทียนใหญ่เทียนใหญ่นี่บ่ครับ
แม่น หมดเทียนนี่2ชุดแล้วหมดชุดนี่สงสัยไปรักของปู่วันนะครับ
เอ้าบาดนี้ก็สามมีผู้เขียนเลขบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เอา ลี่เขียนน่ะ
ใจบุญเขียนอยู่จ้ะ
อันนี้ลี่เขียนแล้ว ไอ้ใจบุญเขียนแล้ว
เออหันละ
ครับ
แม่นบ่
035 ปู
03
นะครับ เอารถสามล้อ
มาให้
มาให้พ่อหอย
แม่น
<coughs> พ่อหอย ตีล้อมันเป็นศูนย์
แม่น
ตีว่ามันมีสามล้อ
3ล้อ
นะครับ แล้วก็ตีเจ้าของเป็นห้า
เป็น5ตีได้แค่นั้นล่ะ
ตีง่ายมากๆนะครับ
ให้มา
ที่จริงมันบ่ต้องคิดอีหยังหลายเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นบ่คิดอะไรบ่ต้องซีเรียส
นะครับ คันมันสิเข้ามันโป๊ะโลด
โป๊ะโลดเห็นบ่เห็นชุดเมื่อกี้นี่
ครับ
เห็นงูใหญ่แม่นบ่
ครับ
เห็นงูใหญ่งูใหญ่ก็เป็น7
ครับ
เออพวกหอยก็เป็น5 โรลี่
ครับ สิซับหัว
สิซับหัว
งูสิซับหัว หัวกะห้าพ่อหอยกะห้า
หัวก็5
นะครับ งูกะเจ็ดพ่อหอยตี75
แม่น งูก็7 7 5 ตีง่ายๆบ่ต้องไปตียาก
โบ๊ะ
ไข่ตัวบ่ออก755ติ
เอาตัวเลขให้
เออ
เอาไหมพ่อหอย
พ่อหอยเบิ่งหน่อย เอ้ยให้พ่อหอยช่วยนะครับ
โอเคค่ะ
อ้าว
เขียนบ่งามดอก
อ่าน นะครับ
เขียนวันที่ผิด
นี่เด้อครับผม
เลข 3
ต่องวดของพ่อหอยเด้อครับ 035นะครับ035พ่อหอยเห็นโตปูบ่ครับ ผู้เพิ่นเอามาให้
โอ้ยดำคือเก่าผู้เก่าละแม่น
ดำคือเก่า เอา
มันบ่มันเห็นมันฝันอันนี้
ครับ
เลขฝันนี่ เพิ่นเอามาให้พ่อหอยมึงจะเอาว่า300สิให้มึงว่าซั่น
ครับ ครับ
หอยเอาแล้วเนาะ
เฮ้
อันนี้พ่อหอยสิบ่เอาเอาเบิดละ
<laughs> 035ครับผม
ครับผม
พูดถึงเลขวิ่งมีหาแม่นบ่เลขป่าดงเฮงเลขวิ่งนะ
บ่ เออมีหากับอัน กับสอง มีหากับสอง
5กับ 2แม่นบ่
หากับสอง
นั่นเห็นบ่ เลขสูตรเซียนน้อยมีบ่ครับหา
บ่มีหาแต่มีหน่วยเข้าหลักหน่วยเข้าทั้งบนทั้งล่าง
มีหากับสอง อืม
ไม่ใช่ที่จะถึงเนี้ย
งวดใหม่นี่ไหมครับ
อ๋อที่ยังทันได้เฮ็ดเด้ค่ะ
บ่
บอก
เพราะของผม
ยัง
ชนหาเป๊ะเลยงวดนี้
อ่ามีหากับสองเลขวิ่ง
จ้า
งวดนี้มาแล้ว
จ้าคน
มาแล้ว
มาแล้ว
มีโชค
มาแล้ว
ก็เลยว่า บ้านะครับเลขต่องวดพอยนี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อแต่ว่าเห็นแล้ว ถึกใจถึกใจอยู่
ถึกใจ
ถูกใจ
ถึกใจอยู่
ถึกใจแต่ว่าอย่าลืมเด้อ
ถึกใจอยู่อีหลี
อ่า
ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่เข้านี่ก็คือฝันต่องวดแม่นบ่จ้ะ
แมนครับ
แม่น
7557นี่
ครับ
แม่น
ฝันต่องวดคือกัน
แม่น
ครับแต่ว่าอันนั้นบ่ถึกใจ <laughs> ก็เลยบ่ได้นำหมู่
<laughs> ผู้หอยบ่ได้จักบาทบ่ได้ซื้อ
เป็น
ค่ะ
มันบ่มีหมากสตางค์ไปซื้อ
หยัง FC สิให้ใส่
อ๋
ครับ
ดอก
อ
FC เพิ่นสิให้ใส่ดอก
โอ๊ย มันถึกใจมันถึกใจตัวสุดท้าย50แดงยิ่งครึ่ง
นำเอาว่าซั่นติ
บัด75ฮอดบ่ถึกใจวะนี่แหมงึดๆเด้จักเป็นจั่งใด เจอูก็บอกว่าเจ็ดเด้อเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาจังได
อืม
อืม
เจ็ดกับมาอยู่หั่นล่ะ
มา
มาฮอดสองตัวพุ่น
นะครับ มาทั้งสองตัว
อ่า
นะครับ
สองตัว
แต่ว่า
เลขงามอยู่ที่งวดนี่เพิ่นออกกันเนาะ
จ้ะ
แม่นออกงามงามงาม
ออกงามบ่ อืม
เลขออกงามครับออกงาม
อ่า
งามงาม
บน575บุ้ยเว้ากับเว้าแล้วมือเช้านี้
757
แม่บ้านส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง มันออก356มันบ่757มันบ่
จ้ะ
757หรือ77
757
เออ757
หามเด้
อืมหาม
ส่งลอตเตอรี่มา346 757
อื
เกือบ
พิษโตเดียวพิษ
ม
เป็นหยังค่อยบ่ไปผิด
จาก 4เป็น 5
มันก็ได้ใกล้เคียงตัวหันบ่แม่นบ่
ตัวท้ายซะดิ บ่
มันหลักหมื่นไหมครับ
มันต้องผิดตัวหลังซะ
อืม
มันต้องพิษตัวหลัง
ดิ
โอ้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 
คันผิดตัวหน้ามันก็บ่ได้แล้ว
มันเกี่ยวกันอยู่บ่ผิดตัวหน้าตัวหลังแม่
โอ้
เอ้ารางวัลที่หนึ่งแหมค่ะ
ยว่าซะ
เกือบแม่นได้เป็นเศรษฐีแล้วเนาะนี่
<laughs>
แม่บ้านนะครับแม่บ้านส่งมา
อ๋อ
ใกล้แล้ว
โอ้ยว่าสั่นเสียดายแห้ง พิษตัวเดียวเนาะกระสั่นกะ12 ล้านอยู่
เอาลงก็ได้พ่อหอยโดนเติบแล้ว
เอาพ่อหอยเอาลงเลยจ้ะ
เออ
แล้วแล้วบ่
แล้วครับ
เดี๋ยวสิค่ะ เดี๋ยวสิปวดขาอีก
แล้วแล้วสิปวดขา
เอา โอเคครับชัดเจนนะครับเนาะเลขต่องวดมาหอยครับ035ฝันต่องวดและฝันคืนก่อนหวยออกนะครับมักจะเป็นทีเด็ดจังไดกะ
เนาะ
พิจารณาเบิ่งครับ เวลาพ่อไปเนาะทางนั้นครับ
ได้พอแล้ว
จ้าได้
พ่อเรา
พอได้แล้ว
แล้วจ้า
บอกอ้าวบัดนี้เวลาเข้ากับพ่อ
ค่ะพอได้แล้ว
อ่าค่ะ
แล้วเพราะว่าผมเบาแลนมาแต่พุ่นนี้ผมได้เวลาหลายกว่าหมู่เนาะ
อืม อ๋อจ้ะ
จ้า
เอาวันนี้พ่อหอยครับผมก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆเนาะรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่แหละครับ
ครับผม
จ้ะ
ผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ